ช่วงแรกนี้เขาบอกเขาไม่รอแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะช่วงนี้คือ
หมออยากตอบ
ไปเลยค่ะ คุณหมออยากตอบคุณผู้ชมก็ฝากคำถามเอาไว้มากมายนะคะ วันนี้เป็นคำถามจากคุณนินะคะ
ค่ะ
สั้นๆ ง่ายๆเลยว่า คุณหมอคะ
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถใช้กลั้วช่องปากได้ไหมคะ แล้วควรเลือกอย่างไรดีคะ
การใช้น้ำมันมะพร้าวกลั้วปากเนี่ยคุณแนนเขาเรียกว่า oil pulling
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณแนนเป็นวิถีปฏิบัติเนี่ยที่มีการใช้มานานมาก
ค่ะ
เริ่มต้นจากประเทศอินเดียเลยคือเขามีคืวามเชื่อว่าเวลาที่ใช้น้ำมันมะพร้าวบ้วนปากแล้วเนี่ยจะทำให้สุขภาพช่องปากดีขึ้นแล้วช่วยในการรักษาโรคตั้งแต่ปวดศีรษะจนไปทั้งถึงเรื่องของโรคเบาหวานเลยทีเดียว
อ ม อืม ค่ะ
เรารู้ว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยอุดมไปด้วยกรดลอริก กรดลอริกเนี่ยเมื่อเรารับประทานกรดลอริกเข้าไปร่างกายก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นสารโมโนลอรินซึ่งสารนี้มีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อราเวลาที่เรามีร่างกายเรามีเชื้อแบคทีเรียไม่สมดุลเนี่ยการที่เรารับประทานยาปฏิชีวนะเข้าไปรักษามันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของแบคทีเรียได้อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิธีธรรมชาติโดยการบ้วนปาก
ค่ะ
โดยสารที่ช่วยในการลดพวกเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในการที่รักษาสุขภาพช่องปากทั้งหมดที่เราพูดเนี่ยมีงานวิจัย
ค่ะ
ของตัวน้ำมันมะพร้าวว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้ในการกลั้วช่องปากแล้วทำให้เกิดประโยชน์หลายอย่างอันแรกเนี่ยเขาพบว่ามันช่วยในการลดการอักเสบของเยื่อบุในช่องปาก
อืม
ผู้ป่วยมะเร็งของศีรษะและลำคอ คือกลุ่มคนไข้พวกนี้เนี่ยเขาก็จะทำการรักษาโดยการใช้การฉายรังสีกับการให้เคมีบำบัด แล้วก็จะมีการนำกลุ่มคนไข้เนี่ยมาทำการศึกษากลุ่มที่ไม่ได้กลั้วด้วยน้ำมันมะพร้าวกับกลุ่มที่กลั้วด้วยน้ำมันมะพร้าวใช้เวลาแค่เจ็ดอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเขาพบว่าในกลุ่มคนไข้ที่กลั้วปากด้วยน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมีการอักเสบของช่องปากน้อยกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อาการบวมแดงน้อยกว่า
ค่ะ
ในกลุ่มที่มีแผลเนี่ยแผลจะหายเร็วกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าการใช้เคมีบำบัดการรักษามะเร็งหลายๆชนิดเนี่ยมันมีผลข้างเคียงหนึ่งที่สำคัญก็คือการอักเสบของเยื่อบุในช่องปากเราสามารถจะใช้น้ำมันมะพร้าวใช้กลั้วปากแล้วทำให้การอักเสบมันดีขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้คืองานวิจัยอันแรก
ค่ะ
อีกกลุ่มงานวิจัยหนึ่งคุณแนนเป็นงานวิจัยที่เปรียบเทียบการยับยั้งการเกิดใหม่ของคราบจุลินทรีย์ในช่องปากของการกลั้วปากด้วยน้ำมันมะพร้าวกับน้ำยาบ้วนปากที่มีขายในท้องตลาดก็คือเป็นกลุ่มพวกคลอเฮกซิดีน
ค่ะ
นะคะซึ่งเขาพบว่าเราสามารถที่จะใช้ น้ำมันมะพร้าวในการกลั้วปากแล้วทำให้เกิดการลดลงของจุลินทรีย์
อืม
ได้เหมือนกับเราใช้น้ำยาบ้วนปากทั่วๆไปเลย นอกจากนี้คุณแนนเขายังมีการศึกษาสูตรของน้ำยาบ้วนปากโดยเอาน้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์เนี่ยมาผสมกับสารคงตัวผสมกับน้ำนะคะแล้วก็เอามาดูความสามารถในการยับยั้งเชื้อโรคในน้ำลาย
ค่ะ
แล้วพบว่ามันสามารถที่จะยับยั้งเชื้อราได้
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับในคนไข้หรือว่าในการป้องกันโรคทั่วๆไป
ค่ะ นี่ก็ตอบคำถามแรกของคุณนิที่ถามมาก็คือน้ำมันมะพร้าวใช้กลั้วปากได้ไหมคือได้แน่นอนเพราะงานวิจัยมากมายคำถามที่สองของคุณนิก็คือเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
แล้วเราจะเลือกน้ำมันมะพร้าวยังไงดีล่ะคะคุณหมอ
อืม งั้นการเลือกน้ำมันมะพร้าวที่ดี อันแรกเลยที่สำคัญควรจะเลือกตัวที่ได้รับการรับรอง ได้การรับรองโดย อย.ยิ่งถ้าได้เป็นมาตรฐานสากลเนี่ยหมอว่าอันนี้คือเลิศที่สุด
อืม
มาตรฐานของอเมริกา ยู เอส ดี เอ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นตัว Certify ว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะมีความเป็นออร์แกนิก คือตั้งแต่กระบวนการปลูกจนกระทั่งถึงกระบวนการผลิตเนี่ยคุณแนนเขาจะไม่มีการใช้สารเคมี ไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี
อืม
หรือแม้กระทั่งปุ๋ยคอกที่มาจากพืชและสัตว์
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีการเจือปนได้นะแล้วก็ไม่มีการใส่พวกสารกันเสีย
อืม ค่ะ
หรือสารปรุงแต่งกลิ่น
อืม
หรือสารปรุงแต่งรส
อ่า เรียกว่าออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นอกจากที่เราจะมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยแล้ว อีกอันที่สำคัญก็คือคุณภาพของตัวน้ำมันมะพร้าว
ค่ะ
มันควรที่จะยังคงมีสารประกอบที่สำคัญอยู่ในปริมาณที่สูง นั่นหมายความว่าควรจะใช้กระบวนการสกัดเย็น
อื
เนื่องจากกระบวนการสกัดเย็นเนี่ยน้ำมันมะพร้าวที่ได้
ม
มันก็ยังคงเรื่องของวิตามิน
ค่ะ
คงเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการสารโมโนลอรินในปริมาณที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการสกัดมีความสำคัญมาก
อ่า
จริงๆแล้วดูง่ายๆคุณแนนก็คือน้ำมันมะพร้าวเนี่ยถ้ามีสารโมโนลอรินสูงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สีเขาจะออกเป็นสีทองทอง
อ๋อ
สีเหลืองนิดนึงนะคะ
ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเลือกน้ำมันมะพร้าวดูแลสุขภาพก็อย่างที่คุณหมอบอกไปนะที่สำคัญคือเราควรจะอ่านฉลากทุกครั้งนะคุณหมอก่อนจะซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ได้ตอบคำถามคุณนี้ไปแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
รู้เลยว่าประโยชน์มากมายนะคะ ถ้าอยากจะเลือกมาดูแลสุขภาพก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ฉลาดและเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลย ใครมีคำถามฝากมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ตอนนี้ได้เลยนะคะ